สวัสดีค่ะ พี่แก้วตานะคะ หลังจากที่มีน้องเนี่ยก็ผ่านมาได้เกือบ 10 ปีแล้วค่ะ น้ำหนักไม่ลง ก็เลยต้องใช้ทางลัด ก็คุณหมอก็แนะนำตัว Signature Slim เนี่ยแหละค่ะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ได้ลงไปสัก 4 กิโล ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกพอใจในสัดส่วนมากขึ้น เสื้อผ้าเก่าๆเริ่มหลวมและไม่แน่นเหมือนแต่ก่อนและยังไม่ต้องเปลี่ยนไซส์ อีกสักพักน่าจะได้เป็น M <laughs> นะคะไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร ใช้แล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติได้ ก็น้ำหนักก็ลงเห็นผลเร็ว สัปดาห์ละกิโลนะคะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าสัดส่วนหรือว่ารูปร่างเนี่ยดูเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนน่ะจะบอกไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเพราะก็เหนื่อยถึงเวลาก็เหนื่อยอันนี้เนี่ยเรามีทางลัดค่ะ ก็มาลองใช้กันดูนะคะ ตัว Signature Slim ของทางคุณหมอลูกหนูอะค่ะ ก็ปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องกังวลและไม่ต้องกลัวเรื่องผลข้างเคียงค่ะ ก็สถานที่เป็นกันเองโอโถงค่ะ แล้วก็มีห้องเป็นส่วนตัว บางทีก็ให้เด็กๆไปนั่งทำการบ้านทำอะไรระหว่างรอได้ แล้วก็ไม่อันตรายปลอดภัยดีค่ะ ดูแลดีค่ะ น้องๆน่ารัก คุณหมอน่ารักทุกคนค่ะ